ซอยหอมใหญ่เป็นลูกเต๋านะครับผม อันนี้ก็คือหมูนะฮะ จะทำเบอร์เกอร์หมูนะฮะย้อนอดีตเมื่อ29ปีที่แล้ว นะฮะสูตรแรก นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีทำนะฮะ29ปีที่แล้ว ที่ผมเคยทำสูตรนี้ ในโรงแรม5ดาว เป็นสูตรแรกๆนะฮะที่ คิดค้นกันขึ้นมา ก็รอดูนะครับผม นี่นะครับผม หอมใหญ่ที่เราหั่นลูกเต๋า นะฮะ วิธีการหั่นก็ น่าจะเห็น วิธีการหั่นก็เห็นแล้วนะฮะ จะผัดหอมใหญ่ก่อนนะฮะ ผัดหอมใหญ่ หอมใหญ่หอมใหญ่ เนี่ยหั่นแบบนี้นะสองจังหวะ ตามที่บอกตามที่เห็นนะฮะ อันนี้ย้อน ย้อนการหมักเบอร์เกอร์นะครับผม ย้อนการหมักเบอร์เกอร์เมื่อ29ปีที่แล้ว 29ปีที่แล้ว อาหารยุโรปเข้ามาโด่งดังใน เมืองไทยเรา นะฮะ ยิ่งประเภทเบอร์เกอร์นี้ทุกโรงแรมต้องมี นะฮะ แล้วแต่ละโรงแรมก็จะคิดค้นสูตรแต่สูตรดั้งเดิมของเขา ที่มาจากคำว่าเบอร์เกอร์นี่มาจาก ชาวประมงนะฮะ มาจากชาวประมงนะครับคำว่าเบอร์เกอร์ตัวนี้ ตัวแม่ของเบอร์เกอร์นี้ คือชาวประมงเขาเอา เนื้อเขาไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรที่จะทำออกทะเลไป แล้วก็เจอมรสุมเจออะไรแล้วของทุกอย่างมันหมด มันเหลือแต่เนื้อกับขนมปังกับบันเบอร์เกอร์เนี่ย เขาก็เลยเอาเนื้อ มาหมัก นะครับหมักเกลือพริกไทยแล้วก็ย่างขนมปังแล้วเอาไปใส่แล้วมากินคู่กันกับผัก อันนั้นคือที่มาจริงๆของ เบอร์เกอร์นะครับผม ได้มาจากชาวประมงนะครับเบอร์เกอร์เนี่ย ผัดตรงนี้ให้หอมนะฮะ ผัดให้หอมเลย หอมใหญ่ เมื่อกี้ผมใช้ไปหัวหนึ่งนี่หัวใหญ่นะใช้หัวหนึ่งเลย หนึ่งหัวหนึ่งหัว ผัดจนหอมนะ ผมใส่ซอสเลยนะฮะ เป็นซอสพริกกับ ซอสมะเขือเทศ นะครับผม ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมกัน ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทย หอมแล้ว โอ้โหหอม เนี่ยก็จะผัดจนกว่าหอมมันจะสุก นะครับผม หอมมาก หอมจริงๆครับ แล้วรสชาติดีมากเลยเนี่ย นะพอเราผัด หอมจนสุกรสชาติของหอมมันจะหวาน นะครับผม สุดยอดครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย ผัดหอมกับซอสตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะ พักไว้ให้เย็นแล้วจะไปหมักกับ หมูสับ นะฮะเดี๋ยวไปรอดูวิธีการหมักอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยครับผม เย็นแล้วนะ เราจะไปผสมกันเลย ไข่2ฟอง เพิ่มความเหนียวนะครับผม เพิ่มความเหนียว นะฮะ ปรุงรสชาติ พริกไทยเม็ดดำครับ มันจะหอม เกลือนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับผม ขยำเลยครับผม ขยำให้เข้ากันนะฮะ คลุกเคล้าคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะ อันนี้ย้อนอดีตนะฮะย้อนไป29ปีที่แล้ว การหมักเบอร์เกอร์นะฮะหมักเบอร์เกอร์ใครที่ทานเนื้อก็ ใช้เนื้อได้เลยนะฮะแต่ผมไม่ทานเนื้อไม่กินเนื้อ ก็เลยต้องใช้หมูแทนจะใช้ไก่ก็ได้ นะครับผม มันก็จะหอมหอมสุด หอมมาก นะฮะพอหมักอันนี้ เต็มที่ พักไว้สักพักนะฮะแล้วปั้นเป็นก้อน พอดีพอดีกับที่จะทำเบอร์เกอร์นะให้พอดีกับบันเบอร์เกอร์ที่เราซื้อมานะ ถ้าจะเอาแบบมินิมันก็มีแบบ ไซส์ธรรมดา ก็มี นะฮะพักไว้สักครู่ พักไว้ให้มันเข้าให้มันจับตัว แป๊บหนึ่ง ให้รสชาติทุกอย่าง มันซึมซับเข้าไปในเนื้อหมู นะครับ แล้วมันจะอร่อยมากๆ เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาจับใส่พิมพ์เลย ง่ายๆ ประมาณนี้นะครับผม ปุ๊บ ความหนาพอดีพอดี นะ ชิ้นพอดีพอดีเลยครับผม วันนี้ก็จะได้หลายที่เลยเนี่ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หมู อย่างที่บอกนะฮะผมไม่ กินเนื้อ นะฮะ ไม่กินเนื้อนะฮะ เลยต้องทำหมู ถ้าใครชอบเนื้อก็ ให้ดีนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อถ้าได้เนื้อเสือลอย ต้องผสมมันด้วยนะฮะโอ้สุดยอด เนื้อเสือลอย ผสมมันด้วยมันจะอร่อยมากๆ มันจะอร่อยมากๆเห็นไหมฮะ โอ้ได้เยอะเลยเนี่ย ทำแพ็คเก็บไว้ นะแช่ตู้เย็น แช่ตู้ฟิตเก็บไว้ทำกินได้เลย คราวหน้าอยากกินเบอร์เกอร์ก็ ทำกิน ทำเก็บได้นะครับผม โอ้อันนี้ไม่เต็มเท่าไหร่ เป็นมินิเล็กๆเล็กๆ นี่พวกนี้จะหนา นะฮะ ยอดครับผม นะ ใส่ถุงแพ็คแช่ตู้ฟิต ก็ได้นะฮะ เก็บไว้กินได้ สบายสบายครับผม น้ำมันเลยครับผม ใส่เนยเลย ใส่ลงไปเลยครับ หอม ยอดสุดยอด It's a burger นะครับผมระหว่างที่กำลังย่าง เบอร์เกอร์อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเตรียมพวกนั้น บันเบอร์เกอร์ ไซส์ใหญ่เลยครับผม เบอร์เกอร์ไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวจะทาเนยนะครับผม ทาเนยนิดหน่อยทาเนยนิดหน่อย เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ไปย่าง นะครับ เพิ่มความหอม ย่างขนมปังครับผม ย่างขนมปังก่อน อิ่ม มาดูหมูของเราหมูของเรา โอ้โห มันสุดยอด เห็นไหม จะนิ่มมากนะฮะ รอสักครู่รอสักครู่ อร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆ เห็นไหมหอม บันเบอร์เกอร์หอม เนี่ยเกลียวแค่ให้ได้สี นะครับผมสำหรับบันเบอร์เกอร์นะฮะ เตรียมผักนะครับผม มะเขือเทศ หอมใหญ่ หั่นแว่นแบบนี้เลยครับ จะหนาก็ได้จะบางก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผมถ้าทำทานเองที่บ้าน ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ขนมปังเสร็จเรียบร้อย ก็แค่นี้ ใส่ผักหน่อยใส่ผักหน่อย ผักกาดหอม นะวางแค่นี้เอง เห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับผม ส่วนประกอบของเบอร์เกอร์ นะครับ คาดว่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใส่ชีสลงไป ใส่ชีสทั้งหมด เบอร์เกอร์เราสุกเรียบร้อยนะฮะ เบอร์เกอร์ชีส ถ้าใส่ชีสเขาเรียกว่าชีสเบอร์เกอร์นะฮะถ้าไม่ใส่ชีสก็เป็นเบอร์เกอร์ปกติเป็นเบอร์เกอร์ธรรมดา นะฮะ เดี๋ยวเวลาเขาจะมีอันนี้ขึ้นมา แฮมเบอร์เกอร์ คือเบอร์เกอร์ที่ไม่ต้องใส่ชีส คือแฮมเบอร์เกอร์ plain ๆแบบนี้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นชีสเบอร์เกอร์ก็ต้องใส่ชีสนะครับผม อย่าเหมารวมเด้อ แต่ทุกวันนี้เขา จะแตกแยกออกมาเยอะมาก แตกแยกออกมาเยอะมากเยอะมาก นะฮะ ตั้งแค่พอชีสละลาย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปใส่ นี่นะฮะแค่พอละลายนะฮะ ใส่นี่เลย เสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่ซอสลงไปข้างๆนะครับ แค่นี้ก็จะได้เบอร์เกอร์ สูตรการหมักเมื่อ29ปีที่แล้วนะฮะ มันก็จะอร่อยอร่อย อร่อยมาก ชีสเยิ้มกำลังดี นะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับผม นะฮะสูตรหมักเบอร์เกอร์ เมื่อ29ปีที่แล้ว นะฮะตั้งแต่ผมเริ่มทำงานมาใหม่ๆเลย นะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอดูคลิปต่อไป นะครับกดแชร์กดไลค์กันเข้าไป กับเสาตุลาพาทำครับผม นะครับ การหมักเบอร์เกอร์ เมื่อ29ปีที่แล้ว ของโรงแรม5ดาว นะครับ